สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน EP นี้ก็จะมาเล่าการ์ตูนนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าการ์ตูนเรื่องทางเลือกนะครับ ที่ทำเป็นคลิปไปแล้วนะครับ ก็มีวัตถุดิบคือผมได้เขียนเป็นการ์ตูน comic ไว้นะครับ ชื่อการ์ตูน comic นี้ก็ชื่อว่า Good or Bad นะครับ ดีหรือเลวนะครับ ก็มี2ทางเลือกที่จะให้เราเนี่ยเลือกว่าเราจะไปทางดีหรือทางเลว ส่วนที่คลิปทำออกมาก็จะชื่อทางเลือกไปเลยนะครับ การ์ตูนเรื่องนี้ก็เขียนไว้นานแล้วครับ ก็มีโอกาสก็เลยนำมาเป็นคลิป แรงบันดาลใจก็มาจากที่ว่าผมก็ไปได้ข่าวค่ายปฏิบัติธรรมที่ศรีมาอโศกนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไปเดินทางไปเข้าค่ายปฏิบัติธรรมนั้นๆครับ ก็เป็นคนที่ชอบศึกษาด้านธรรมะอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ผมก็เลยนำชีวิตของผมตรงนี้ที่เดินทางโดยรถไฟแล้วผจญภัยอะไรต่างๆ ที่เราเจอมาเนี่ย เราก็เลยเอามาเล่าเป็นแนวคลิปการ์ตูน แนวการ์ตูน comic ครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องทางเลือกหรือ Good or Bad นะครับ จุดที่เหมือนกันของการ์ตูนทั้งสองเรื่องก็คือการที่ได้เจอผู้โดยสารน่ารักผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็เลยทำความรู้จักกัน แล้วก็ก่อนจะลงเนี่ยก็ได้เบอร์โทร แต่ว่าเรามาปฏิบัติธรรมเราก็มีจิตใจที่อยากจะปฏิบัติธรรม อีกใจหนึ่งก็ชอบในผู้หญิงที่น่ารักนะครับ ก็เลยเกิดเป็นสองแนวความคิดนะครับ ที่ต่อสู้กันว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดีเนี่ย เราจะไปทางโลกหรือทางธรรมดี หญิงให้เบอร์โทรมาเนี่ย ถ้าเราไปทางโลกเราก็จะโทรหา แต่ถ้าเราไปทางธรรมเราก็จะไม่โทรไป เพราะว่าเราถือศีลข้อที่3นะครับ จิตที่ทางดีกับทางไม่ดีมันก็ได้ต่อสู้กันนะครับ ตรงนี้ก็เกิดอารมณ์ทางโลกกับทางธรรมขึ้นมา เป็นชื่อตัวการ์ตูนที่มาห้ำหั่นต่อสู้กันนะครับ ตัดสินใจว่าเราจะเอายังไงดี เราจะคิดแบบทางโลกหรือแบบทางธรรมดีในตอนนั้น บทสรุปก็เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับ ทางธรรมเป็นฝ่ายชนะไปในที่สุดนะครับ ผมก็เลยไม่ได้โทรไปหาหญิงที่ให้เบอร์โทรมาในตอนนั้นครับสำหรับเวอร์ชั่นความแตกต่างระหว่าง comic กับคลิปการ์ตูนนะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงที่ comic เนี่ยจะไม่มีช่วงเวลาสนทนากันบนรถไฟ เล่นมุกจีบกันไม่มีนะครับ จะมีก็แต่คลิปในการ์ตูนนะครับ เพราะว่าเวลามันเดินทางได้เร็วมาก ในซีนซีนหนึ่งเนี่ยกินเวลาไปเยอะ เพื่อความเหมาะสมเราต้องยืดตอนขยายตอนเพื่อให้เหมาะสมในเวลา เราก็เลยเพิ่มฉากนี้ขึ้นมา ฉากการสนทนานี้ขึ้นมา ภาคแรก EP แรกจะอยู่ที่ตัวรถไฟนะครับ การสนทนา ส่วน EP ที่ 2 ภาคที่2เนี่ยก็จะเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน feel มาเป็นฉากต่อสู้แอคชั่นของเจ้าทางโลกกับเจ้าทางธรรมนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบชมภาพยนตร์หนังแอคชั่นก็เลยใส่บทต่อสู้บทบู๊ให้เยอะลงไปตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการฝึกหัดทำในฉากต่อสู้ครับ ข้อคิดที่ได้สำหรับการทำภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้นะครับ เมื่อเราตั้งเป้าแล้วคิดหวังสิ่งใดจะทำสิ่งใด เราก็ทำให้ถึงจุดหมายจุดมุ่งหมาย ไปให้ถึงในกิจกรรมนั้นๆ เราจะประสบความสำเร็จและภูมิใจ ถือว่าเราเป็นผู้ชนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราหลงในสิ่งที่มากระทบ ชวนเราให้เป๋ไปจากนอกทาง จนเราลืมในวัตถุประสงค์หลักที่เราตั้งใจไว้ ถือเรียกว่าแพ้ใจตัวเอง เราไม่ต่อสู้กับใครเราต่อสู้กับตัวเอง จิตเราไม่มีสมาธิอ่อนไหว เราก็จะกลายเป็นผู้แพ้ไปในที่สุด EP นี้ก็สมควรแก่เวลา EP หน้าจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องอะไร คอยติดตามรับฟังรับชมกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ